สวัสดีครับแฟนมวยวันนี้ก็จะมาพูดถึงความพร้อมของซ้ายดาราตะวันฉายที่สัมภาษณ์กับนักข่าวล่าสุดนะครับก่อนบุกแดนอาทิตย์อุทัยในอีก3อาทิตย์ข้างหน้านะฮะเจอกับมาไซกิโนเอรินักชกเจ้าถิ่นนะครับโดยจะมีเข็มขัดแชมป์โลก ONE kickboxing รุ่นเฟเธอร์เวทเฉพาะกาลเป็นเดิมพันอีกด้วยนะฮะในศึก ONE 172 ในวันอาทิตย์ที่ 23 มีนาคมนี้นะครับ ตะวันฉายก็ได้เปิดใจก่อนเกมยอมรับว่าการเจอกับโนอิริไฟต์นี้ไม่ง่าย ไปต่อยบ้านเขาแถมเป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งอีกด้วย แน่นอนว่าเขามีประสบการณ์มากกว่าผมจากที่ต่อยกับทุกคนเขาซ้อม 100%เจอกับผมเขาซ้อม 200%แน่นอน ประมาทเขาไม่ได้เลยจริงๆ เราต้องมั่นใจ 100%ว่าเราเนี่ยจะเอาแชมป์โลกกลับมาฝากคนไทยให้ได้ แต่ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการชก ปรับเปลี่ยนสไตล์การชกใหม่พอสมควร ยอมรับว่าไม่ค่อยถนัดกติกาคิกบ็อกซิ่งเท่าไหร่แต่เราจะเน้นเล่นเชิงใช้ฝีมือเข้าสู้ ถ้าถามว่าครบยกไหม ผมมองว่ามีโอกาส 60 ต่อ 40% เลย ไม่เขาก็ผมแหละ โดนให้ทั้งคู่ ฝากแฟนมวย FC ชาวไทย อย่าลืมส่งกำลังใจเชียร์ผมด้วยนะครับ ตะวันฉายก็ได้เผยทิ้งท้ายนะครับว่าถ้าหากได้แชมป์คิกบ็อกซิ่งเฉพาะกาลไฟต์ต่อไปก็จะต้องไปเจอกับพี่ซูบอน พี่เขาเคยต่อย MuayThai แล้ว ถ้าไปเจอกันในกติกาคิกบ็อกซิ่งกันบ้าง ก็น่าจะมัน แต่คิดว่าผมน่าจะเป็นรองเยอะ เพราะว่าตอนนี้พี่เขาคือเบอร์หนึ่งของโลก ส่วนผมยัง no name ยังไร้อันดับยังไม่ติดอันดับนะครับ หลังจากที่ผมได้ฟังสัมภาษณ์ของตะวันฉายแล้วเนี่ยผมก็ได้ไปส่องคอมเมนต์ของแฟนมวยนะครับแฟนมวยชาวไทยเนี่ยก็แห่มาคอมเมนต์เพียบเลยนะครับทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube นะครับแฟนมวยหลายคนเนี่ยก็มองว่าตะวันฉายเนี่ยไม่ได้เป็นรองทั้งโนอิริแล้วก็ซูบอนนะครับเชื่อว่าตะวันฉายเนี่ยจะชนะได้ทั้งโนอิริแล้วก็ซูบอนนะครับโอ้โหแฟนมวยก็มั่นใจสุดๆนะครับว่าตะวันฉายในชั่วโมงนี้คือ number one ของรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่ามันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับที่ตะวันฉายเนี่ยจะได้แชมป์โลกทั้ง 2 กติกาเลย ปัจจุบันตะวันฉายก็เป็นแชมป์โลก MuayThai แล้วเป้าหมายสำคัญของเขาเนี่ยนั่นก็คือแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งจากซูบอนนั่นเองนะครับโอ้โหแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาต้องผ่านไฟต์นี้ไปก่อนนะครับสามารถปราบเจ้าโนอิริได้ถึงญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะได้แชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งเฉพาะกาลมาครองแล้วก็ ไปท้าบัลลังก์แชมป์โลกตัวจริงกับซูบอนต่อไปนะครับ มาส่องการฟิตซ้อมของตะวันฉายกันบ้างนะครับ เสี่ยแขกก็ได้เผยว่าร่างกายของตะวันฉายตอนนี้เนี่ยเกิน 80% แล้วนะฮะมั่นใจถึงวันชกเนี่ยเกินร้อยแน่นอนครับ เสี่ยแขกการันตีนะครับ ทั้งตะวันฉายเนี่ยก็ได้มีเทรนเนอร์หวังนะครับมาติวเข้มเป็นพิเศษเลยไฟต์นี้เพราะว่าจะเป็นการชกกติกาคิกบ็อกซิ่งต้องปรับเปลี่ยนอยู่นะฮะเพราะว่าตะวันฉายเนี่ยชก MuayThai มาโดยตลอดนะครับแล้วตะวันฉายเนี่ยเพิ่งชกคิกบ็อกซิ่งมา2ไฟต์นะครับนั่นก็คือไฟต์ที่เอาชนะน็อกดาวิดคีเลียแล้วก็ชนะคะแนนโจนัทวุฒินะครับไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่3นะครับที่จะเจอกับโนอิรินะครับตะวันฉายเนี่ยก็ได้เสริมเข่าอีกด้วยนะครับโอ้โหไม่ได้มีดีแค่หมัดกับแข้งนะครับต้องเสริมเข่านะครับเพราะว่าเข่าเนี่ยอาจจะ เป็นลูกทีเด็ดของตะวันฉายก็ได้นะครับ เพราะว่ามันต้องมีจังหวะดักแทงเหมือนที่ซุปเปอร์เล็กเนี่ยต่อยกับไอ้ ทาคิรุนะครับในไฟต์นั้นเนี่ยซุปเปอร์เล็กก็ชนะขาดลอยเพราะว่าเขาเนี่ยแหละฮะโอ้โหเรื่องลูกดักแทงเนี่ยก็ต้องมีเสริมบ้างนะครับแล้วก็แข้งกับหมัดเนี่ยตะวันฉายก็การันตีแล้วนะครับว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะชกกติกาคิกบ็อกซิ่งได้นะครับแต่มันอาจจะยังไม่คุ้นชินนะครับต้องปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะฮะ เรื่องร่างกายตะวันฉายเนี่ยมันไม่ต้องห่วงนะครับเขาบอกว่าการทำน้ำหนักการคุมน้ำหนักของเขาเนี่ยโอ้โหสบายๆนะครับเพราะว่าเพิ่งชกมาเดือนมกราคมนะครับในศึกวัน170ที่สามารถเอาชนะสู้บอลมาได้เนี่ยมันก็ต่อเนื่องมาถึงไฟต์นี้เลยนะฮะโอ้โหการกินอาหารการคุมน้ำหนักหรือแม้กระทั่งการฟิตซ้อมของเขาเนี่ยโอ้โหมั่นใจว่ามันเกินร้อยแน่นอนครับดูจากรูปร่างแล้วก็ร่างกายของเขาเนี่ยโอ้โหแน่นเปี้ยเกินพิกัดฟิตเต็มที่นะครับร่างทองครับตะวันฉายชั่วโมงนี้เนี่ยโอ้โห ถ้าถามว่าตะวันฉายจะมีทีเด็ดลูกไหนแน่นอนนะครับว่าหมัดกับแข้งนะครับโอ้โหเพราะว่ามันเป็นอาวุธหลักของตะวันฉายอยู่แล้วนะครับตะวันฉายเนี่ยสังเกตจากไฟที่เขาชกกับซูเปอร์บอลเนี่ยเขาก็ออกหมัดได้ดีมากๆนะครับหลังจากที่มีโค้ชฟิลิปเป้เทรนเนอร์ชาวบราซิลเนี่ยมา train หมัดให้เนี่ยโอ้โหการออกหมัดของเขาเนี่ยก็ดูจะ smooth เป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับแล้วก็เข้าออกไวแล้วก็รวดเร็วแล้วก็หนักอีกด้วยนะครับโอ้โหซึ่งมาไซกิโนอิริเนี่ยถ้าไม่ระวังหรือแม้กระทั่งตะวันฉายเนี่ยก็จะประมาทมาไซกิโดยเด็ดขาดนะครับเพราะมันมาไซกิเนี่ยก็ซ้อมดีเหมือนกันนะครับ ดูการซ้อมของเขาเนี่ยเขาจะเน้นไปที่ลูก เจาะยางนะครับเน้นไปที่ขาของตะวันฉายอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่ามาไซกิเนี่ยอาจจะเห็นจุดอ่อนของตะวันฉายหรือเปล่านะครับเลยซ้อม เตะขาไว้ก่อนแล้วนะครับโอ้โหมันต้องมาดูไฟนี้นะครับว่าบนเวทีเนี่ยจะเป็นอย่างไรเพราะมันเป็นหนังชีวิตอย่างแน่นอนนะครับมันเป็นกติกาคิกบ็อกซิ่ง5ยกยกก็3นาทีนะครับมันจะออกหน้าในนะครับโอ้โห หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดกับผมกราบขออภัยแฟนมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมช่อง MuayThai วาไรตี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ